โอ้จังหวะนี้โอ้มิก36เขียวแซงครับโอ้ โดมิเตอร์แล้วรอคู่เลยครับ <laughs> วันนี้มาพบกับโดมิเตอร์เขียวแล้วนะครับ เนี่ยหล่อๆเลยโอ้ยหล่อๆเลย โดมิเตอร์เรา อันนี้ผมรอหอบแล้วเนี่ย <laughs> พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว โอ้ยเจอผมแดกอีกแล้ว โอ้โดนล็อกคันเร่งเลย โอ้โดนล็อกคันเร่งเฉย โอ้โดนล็อกคันเร่งอ่ะ อะไรครับเนี่ยโดนล็อกคันเร่งเฉย โอ้ย ผมขอใหม่อีกทีผมขอใหม่อีกที ผมทำคันเร่งมาใหม่แล้ว เอาแก้มือหน่อย ไม่แก้ขอแก้มือหน่อยเนี่ย โอ้แย่เลย เอามาผมแข่งกับคันเขียวก็ได้เนี่ยแข่งกับสาวพวกเขียวดีกว่า โอ้ลูกพี่ทางจะไปไงหมดเนี่ย เอาเราชิงก่อนเราชิงก่อนนะชิงแต่ชิงเดี๋ยวมาแข่งกับเมกาใหม่
เฮ้ยหลีกทาง
<laughs> แหมผมโดนล็อกคันเร่งเลย เอาใหม่หมดเลยเอาใหม่หมดเลยเอาใหม่หมดเลย โอ้โหเมกาออกก่อนอ่ะ มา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 พี่ เดี๋ยวรู้ครับไผเป็นไผ ได้ผมเอาเมกาดีกว่า ทักปลายพร้อมยังครับ ปลายพร้อมยังครับ เบาๆนะครับเมกาแล้วชนต้นไม้ เดี๋ยวพี่ในกระตุกในกระตุก ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เดี๋ยว เอาผมต่อให้เลยเอา นับเลยนับเลยนับเลย เอาหนึ่งสองสามไป เฮ้ยเนี่ยกระตุกเนี่ยกระตุก <laughs> เนี่ยกระตุกจัดเลย โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เนี่ยกระตุกจัดเลย เดี๋ยวแก้ตัวแก้ตัวเนี่ยกระตุกจัดเลย <laughs> อู้เนี่ยยังกระตุกกับพี่ เดี๋ยว เดี๋ยวผมรอแข่งอเมริกาใหม่แล้ว โอ้โห เอาสามก็สามเอา เน็ตมันกระตุกเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยววันเสาร์เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ รอบหน้ารอบชิงรอบชิง <laughs> เดี๋ยววันเสาร์เจอกันใหม่ครับเดี๋ยววันเสาร์เจอกันใหม่ครับ วันเสาร์เดี๋ยวผมมาฆ่าใหม่ครับ <laughs> อยู่ไหนอ่ะไม่เห็นเลย โอ้โห ติดอะไรครับ โอ้ยแค่นี้ยังติดเลยลูกพี่
เฮ้ยหลีกทางหน่อยรถกำลังถอย
<laughs> โอ้ยชน <laughs> เน็ตกระตุก เน็ตกระตุกจริงพี่ <laughs> ผมจะถอยผมจะตกถึงสระไหมเนี่ย เฮ้ยตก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  โอ้เจเต้ขับไปหน่อยเจเต้นี่กระตุกจัดเลย รุ่นนี้ไม่ต้องแมคโครหรอกครับ รุ่นนี้ก็ตกจัดเลยครับ แรงทอกขึ้นไหวครับแต่แรงปลายไม่สู้นะครับ โอ้โห โอ้โหไม่ไหวแล้วพี่ง่วงนอนจัดแล้ว นี่มันกระตุกเว้ย มันกระตุกจัดเลย อ๋อเซเต้จอดให้หน่อยนี่กระตุกจัดเลย ยกหัวโชว์เลย จำหน้ารถก่อน เดี๋ยวเป็นหนึ่ง